สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เรามา ติดตามความคืบหน้าของการทำถนนครับของหมู่บ้านศรีตะครองครับ ว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว โอ้ อ้าว อะไรครับเนี่ย โอ้โห สงสัยโชเฟอร์ขับเพลินไปหน่อยครับ เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง น่าจะเหนื่อยครับน่าจะไปนอนพักผ่อนก่อนนะ โอ้ ตกถนนครับพี่น้อง นี่ครับ น่าจะขับเพลินครับ ขับเพลินครับรู้เรื่องเลยพี่น้องเอ๋ย จะเอาขึ้นยังไงเนี่ย โอ้อันตรายครับอันตรายเกือบคว่ำแล้วครับ นี่ดีนะมีต้นมันค้ำไว้อยู่ <laughs> หยอกครับหยอกครับพี่น้อง นี่ก็น่าจะ พักกินข้าวกันก่อนครับแล้วก็น่าจะมาดึงขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่ครับ ทางก็ น่าจะสุดครับน่าจะเก็บขอบข้างก็บดเก็บขอบข้างประมาณนี้ แต่ดินมันถลายครับ ก็เลยได้ไปตกเป็นสภาพนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าตอนดึงมันจะเป็นแบบไหนนะพี่น้อง ตอนนี้คนงานน่าจะพักกินข้าวอยู่เนาะ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวเรากลับมาติดตามชมครับเดี๋ยวผม มาถ่ายให้พี่น้องได้ชมกัน นี่ สภาพครับสภาพก็ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูตอนดึงกันเลยครับ อ่ะโอเคครับนี่ก็ น่าจะเขาน่าจะพักเที่ยงเสร็จแล้วครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูการกอบกู้ครับ รถบด สงสัยหิวมันนะพี่น้อง <laughs> โอ้รุ่นนี้ลากเลยครับไม่งั้นอันตรายครับน่าจะเอียง
ครับผมครับผม แต่คือพยายามจะดึงเลยฮะ
ฮะ
ที่ดึงฮะ
ต้องเอารุ่นนี้เลยไม่งั้นอันตรายเหรอ
นั่นแหละมันจะคว่ำแล้วนี่แหละ
เป็นล้ออันนั้นของได้ต้องรถเกรดอย่างเดียวแหละถึงจะดึงขึ้น
โอ้รถนี้จะดึงขึ้นรถนี้อย่างใหญ่
ไอ้ยังใหญ่
หนักเยอะเลย
มีแต่รถเกตเท่านั้นแหละที่ดึงได้ดึงไป รถเกต
โอเคครับเดี๋ยวหาที่เกาะก่อนครับ ว่ารถบดนี่น้ำหนักน่าจะเยอะครับหลายตันอยู่ครับไม่แน่ใจว่ากี่ตัน ฝนก็ตกอีกแล้ว ตกทั้งวัน
เบอร์ไรเต้เหรอ ทางไปกัน
นี่ครับเครื่องนี้ครับเป็นเครื่องกัดลาดยางครับ กัดแล้วผสมปูนไปในตัวครับ ราคาน่าจะสูงอยู่ครับนี่ พี่ๆท่านไหนรู้ราคาก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ราคาครับ แต่น่าจะหลายล้านนะครับดูจากทรงแล้ว ว่าใหญ่มากเลย นี่ครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ของป่าครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นครับนี่ให้กำลังใจกันตรงนี้แหละครับ ว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับ ใช้พี่ยักษ์ ดึงเลยครับ ถ้ารถนี้ดึงไม่ขึ้นแล้วก็โอ้โหผมก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้ว แต่อันตรายครับเพราะว่ามันเอียงครับอีกล้อหนึ่งนี่จะลอยแล้วครับ ขนาดรถบดนี่ล้อยังใหญ่ครับจมไปเกือบครึ่งเลยนะพี่น้อง เอฟโชเฟอร์ขึ้นไปแล้ว ถอยออกก่อนอันตราย น่าจะดึงไม่ยากนะพี่น้องเพราะว่าคันนี้มันใหญ่มากเลยนะ นี่ครับเจ้ามดเอก <laughs> ผมก็ไม่รู้โอ้ อะมาลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอเคครับ รอดแล้ว
ถ้ารถเล็กๆลากไปไหวเนาะ
ไม่ไหวแล้วมันหนักเนาะ เย็ดเด้า สุดยอดเลย ผมว่าจะเอาไอ้แปดห้ามาดึงแล้วตอนแรกอะ แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะดึงไม่ไหวนะพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับต้องเจอรุ่นนี้ครับอ่ะมาดู ร่องรอยการขีดข่วนอืม สภาพครับ ผมคิดว่าน่าจะเก็บครับเก็บขอบข้างแล้วก็ถลายลงไป นี่ครับ นักรบครับย่อมมีบาดแผลนะพี่น้อง เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดแล้วครับนี่ ก็จะประมาณนี้ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับดินก็จะทรุดตัวหน่อย ดูครับสภาพตรงนี้ก็จะเละตุ้มเป๊ะเลยครับ นี่ นี่ก็ขึ้นได้แล้วครับ โอ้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  <laughs> ตะมอน เลยไม่ได้มั้งรถไถเลย เดี๋ยวมีตีนตะขาบด้วย อ่ะให้ดูบาดแผลอีกรอบหนึ่งครับนี่ ขึ้นจากตมได้แล้วเรียบร้อย แต่จะเอาออกได้ไหมก็แค่นั้นครับโซ่ครับสลิง สลิงนี่จะเอาออกยากกว่าโซ่ครับโซ่จะง่ายครับ สลิงนี่อันตรายครับ เผลอไม่ได้ครับจับนิดเดียวนี่มีบาดมือครับ โอ้ใหญ่มากเลยครับคันนี้ นั่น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 อันตรายครับพี่น้อง ส่วนนี้ก็จะเป็นรถ ใส่ปูนครับใส่ปูนแล้วก็รถตัวใหญ่ก็จะกัดตาม รถบดก็จะบดตามครับ อัดความอัดแน่น เครื่องจักรเยอะมากครับทีมงานนี้สีประโคนชัยครับ นี่ ไงเลย โอ้รถเยอะมากเลยครับ นะครับถนนหมู่บ้านก็จะสวยแล้ว นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูป้ายโครงการครับนี่ การซ่อม ซ่อมแซมครับซ่อมแซม ความกว้างหกเมตรครับความยาวก็ หนึ่งจุด หนึ่ง กิโลกว่าๆครับนี่ อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวต้องพาป๋าเอารถไปเข้าอู่อีกคันหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็จะได้กลับมาทำงานก่อสร้างกันต่อ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้กับช่อง รถดั้มซิ่งดินระเบิดด้วยครับสำหรับคืนนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ